เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 22 เมื่อท่านเห็นโคหรือแกะของพี่น้องของท่านหลงไป อย่านิ่งเฉยเสีย จงพาสัตว์เหล่านั้นกลับไปให้พี่น้องของท่าน ถ้าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ท่าน หรือท่านไม่รู้จักเขา จงนำสัตว์นั้นมาไว้ที่บ้านของท่าน และให้อยู่กับท่านจนพี่น้องมาเที่ยวหา แล้วท่านจงมอบคืนให้เขาไป เช่นเดียวกับลาของพี่น้องท่านก็ให้ทำเหมือนกัน และเช่นเดียวกับเสื้อผ้าของพี่น้องท่านก็เหมือนกัน และทุกสิ่งของพี่น้องที่หายไป และที่ท่านพบเข้า ท่านจงคืนให้แก่เขา ท่านจะนิ่งเฉยเสียไม่ช่วยเขาไม่ได้ ถ้าท่านเห็นลาหรือโคของพี่น้องล้มลงตามทาง อย่านิ่งเฉยเสีย ท่านจงช่วยเขาพยุงสัตว์เหล่านั้นขึ้นอีก ห้ามผู้หญิงใช้เครื่องแต่งกายของผู้ชาย และห้ามผู้ชายแต่งกายด้วยเสื้อผ้าของผู้หญิง เพราะทุกคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ก็เป็นที่พึงรังเกียจแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เมื่อท่านเผอิญไปพบรังนกตามทางบนต้นไม้ใดๆ หรือบนพื้นดิน มีลูกนกหรือไข่ และแม่นกกกอยู่บนลูกนกหรือไข่นั้น ห้ามเอาแม่นกไปพร้อมกับลูกนก จงปล่อยแม่นกไปเสีย แต่ลูกนกนั้นท่านจะเอาไปเป็นของท่านก็ได้ เพื่อจะเป็นการดีต่อท่าน และท่านจะมีอายุยืนนาน เมื่อท่านสร้างบ้านใหม่ จงก่อขอบขึ้นกันไว้ที่ดาดฟ้าหลังคา เพื่อท่านจะไม่ทำให้โลหิตตกบนบ้านของท่าน เพราะมีคนตกลงมาจากหลังคา ห้ามเอาเมล็ดพืชสองชนิดหว่านลงในสวนองุ่นของท่าน เกรงว่าจะต้องมอบถวายผลทั้งหมดนั้น คือทั้งพืชผลที่ท่านหว่าน และผลองุ่นของสวนนั้น ห้ามเอาโคและลาเข้าเทียมไถด้วยกัน ห้ามสวมเครื่องแต่งกายที่ทอด้วยขนสัตว์ปนด้ายป่าน ท่านจงทำพู่ห้อยไว้ที่มุมทั้งสี่ของชายเสื้อคลุมของท่าน ซึ่งท่านใช้คลุมตัว กฎหมายเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศ ถ้าชายใดได้ภรรยา และได้เข้าหานางแล้ว เกิดเกลียดชังนาง และกล่าวหานางว่าประพฤติตัวเสื่อมเสีย ทำให้นางเสียชื่อเสียง โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้ารับหญิงนี้มาเป็นภรรยา เมื่อข้าพเจ้าเข้าไปหานาง ก็เห็นว่านางไม่ได้เป็นพรหมจารี ให้บิดาของหญิงสาวนั้น และมารดาของนางนำหลักฐานที่แสดงว่าหญิงนั้นเป็นพรหมจารีมาให้พวกผู้ใหญ่ของเมืองนั้นที่ประตูเมือง และบิดาของหญิงสาวนั้นจะบอกกับพวกผู้ใหญ่ว่า ข้าพเจ้าได้ยกลูกสาวของข้าพเจ้าให้เป็นภรรยาชายคนนี้ แต่เขากลับเกลียดชังนาง ดูสิ ชายผู้นี้หาเหตุกล่าวติเตียนว่า ข้าพเจ้าไม่พบหลักฐานการเป็นหญิงพรหมจารีในบุตรสาวของท่าน แต่นี่คือหลักฐานว่า ลูกสาวของข้าพเจ้าเป็นหญิงพรหมจารี แล้วเขาจะคลี่เครื่องแต่งกายนั้นออกต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของเมือง ให้พวกผู้ใหญ่ของเมืองนั้นจับชายคนนั้นมาเฆี่ยน และปรับเงินเขา100 เชเคล และมอบเงินนั้นให้แก่บิดาของหญิงสาว เพราะเขาทำให้หญิงพรหมจารีอิสราเอลคนหนึ่งเสียชื่อเสียง หญิงนั้นจะเป็นภรรยาของเขาต่อไป เขาจะหย่าร้างไม่ได้เลยตลอดชีวิตของเขา แต่ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริง และไม่พบหลักฐานของหญิงพรหมจารีที่หญิงสาวนั้น พวกเขาจะพาหญิงสาวนั้นออกมานอกประตูบ้านบิดาของเธอ แล้วพวกผู้ชายของเมืองนั้นจะเอาหินขว้างเธอให้ตาย เพราะเธอได้ทำความโง่เขลาในอิสราเอล คือเป็นหญิงโสเภณีในบ้านของบิดา ดังนั้นท่านจะกำจัดความชั่วออกจากท่ามกลางท่าน ถ้าพบชายคนหนึ่งไปนอนกับภรรยาของคนอื่น ทั้งสองคนคือชายที่ไปนอนกับหญิง และหญิงคนนั้นจะต้องมีโทษถึงตาย ดังนั้นท่านจะกำจัดความชั่วจากอิสราเอล ถ้ามีหญิงพรหมจารีคนหนึ่งมั่นไว้แล้ว และมีชายคนหนึ่งไปพบเธอในเมือง และได้นอนกับเธอ พวกท่านจงพาเขาทั้งสองออกไปที่ประตูเมือง และเอาหินขว้างเขาทั้งสองให้ตายเสีย เพราะว่าหญิงสาวคนนั้น แม้อยู่ในเมืองก็ไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือ ส่วนชายคนนั้นได้ทำให้ภรรยาของเพื่อนบ้านได้รับความละอาย ดังนั้นท่านจะกำจัดความชั่วเสียจากท่ามกลางท่าน แต่ถ้าชายคนหนึ่งไปพบหญิงสาวที่คนอื่นมั่นไว้แล้วที่กลางทุ่ง และชายคนนั้นจับตัวหญิงคนนั้นและได้นอนกับเธอ เฉพาะผู้ชายคนที่นอนกับเธอเท่านั้นจะต้องมีโทษถึงตาย แต่ท่านอย่าทำอะไรหญิงสาวนั้นเลย หญิงสาวนั้นไม่มีความผิดที่จะต้องโทษถึงตาย เพราะคดีนี้ก็เหมือนกับคดีเรื่องชายคนหนึ่งเข้าต่อสู้และฆ่าเพื่อนบ้านของตน เพราะชายนั้นพบเธอที่กลางทุ่ง แม้ว่าหญิงสาวที่มั่นแล้วคนนั้นจะร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่มีผู้ใดมาช่วยได้ ถ้าชายคนหนึ่งพบหญิงพรหมจารีที่ยังไม่ได้มั่น และเขาจับตัวเธอไว้และนอนกับเธอ และมีผู้รู้เห็น ชายผู้ที่ได้นอนกับเธอนั้นจะต้องมอบเงิน50 เชเคลให้แก่บิดาของหญิงสาวคนนั้น และให้เธอตกเป็นภรรยาของเขา เพราะเขาทำให้เธอได้รับความอาย และเขาจะหย่าร้างเธอไม่ได้ตลอดชีวิตของเขา ห้ามผู้ชายคนใดเอาภรรยาของบิดาของเขามาเป็นภรรยาของตน และห้ามเปิดผ้าของบิดาของเขา เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 23 ผู้ที่ต้องอยู่นอกการประชุม ชายใดมีลูกอัณฑะฝ่อหรืออวัยวะสืบพันธุ์ด้วน ห้ามเข้าในการประชุมของพระยาเวห์ ห้ามลูกนอกกฎหมายเข้าในการประชุมของพระยาเวห์ห้ามชาติพันธุ์ของเขาเข้าในการประชุมของพระยาเวห์จนถึง10ชั่วอายุคน ห้ามคนอัมโมนหรือคนโมอับเข้าในการประชุมของพระยาเวห์จนถึง10ชั่วอายุคนของพวกเขา ห้ามพวกเขาเข้าในการประชุมของพระยาเวห์เป็นนิจเพราะว่าพวกเขาไม่ได้มาต้อนรับท่านทั้งหลายตามทางด้วยขนมปังและน้ำเมื่อท่านออกจากอียิปต์และเพราะว่าเขาได้จ้างบาลาอัมบุตรเบโอมาจากเปโทแห่งเมโสโปเตเมียให้สาปแช่งท่านแต่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านไม่ทรงยอมรับฟังบาลาอัม แต่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเปลี่ยนคำสาปแช่งให้เป็นคำอวยพรท่าน เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงรักท่าน ห้ามเสริมสวัสดิภาพหรือความเจริญให้พวกเขาตลอดชีวิตของท่านเป็นนิจ ท่านอย่าเกลียดคนเอโดมเพราะเขาเป็นพี่น้องของท่านท่านอย่าเกลียดคนอียิปต์เพราะท่านเคยเป็นคนต่างด้าวอยู่ในแผ่นดินของเขา ลูกหลานชั่วอายุที่3ซึ่งเกิดกับพวกเขาจะเข้าในการประชุมของพระยาเวห์ก็ได้ กฎเกี่ยวกับอนามัยศาสนพิธีและมนุษยธรรม เมื่อท่านออกไปตั้งค่ายสู้รบกับศัตรูของท่าน ท่านจงระวังตัวให้พ้นจากสิ่งชั่วทุกอย่างถ้าคนใดในพวกท่านไม่สะอาดด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนเขาต้องไปอยู่นอกค่าย ห้ามเขาเข้ามาในค่าย แต่เมื่อถึงเวลาเย็นแล้วให้เขาอาบน้ำชำระตัว และเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้ว เขาจะกลับเข้ามาในค่ายได้ ท่านต้องมีที่ภายนอกค่าย เพื่อจะออกไปได้ และท่านต้องมีไม้แหลมรวมไว้กับเครื่องอาวุธ และเมื่อท่านนั่งถ่ายข้างนอกนั้น ท่านจงใช้ไม้ขุดหลุมและหันไปกลบสิ่งปฏิกูลของท่านเสีย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางค่ายของท่าน เพื่อจะทรงช่วยกู้ท่านและทรงมอบศัตรูของท่านไว้ต่อท่าน เพราะฉะนั้นค่ายของท่านต้องบริสุทธิ์เพื่อพระองค์จะไม่ทอดพระเนตรสิ่งน่าอายในหมู่พวกท่านและเสด็จไปเสียจากท่าน ถ้ามีทาสหนีจากนายของเขามาอยู่กับท่าน ห้ามจับทาสนั้นไปส่งนายของเขา จงให้ทาสนั้นอยู่กับท่านในหมู่พวกท่านในที่ซึ่งเขาจะเลือกในเมืองหนึ่งเมืองใดตามความพอใจของเขาห้ามกดขี่เขาห้ามผู้หญิงชาวอิสราเอลคนหนึ่งคนใดเป็นเทวทาสีห้ามบุตรชายอิสราเอลคนหนึ่งคนใดเป็นเทวทาสห้ามนำค่าจ้างของเทวทาสีหรือค่าจ้างจากสุนัขมาในพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพื่อการแก้บนใดๆเพราะทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ห้ามท่านให้พี่น้องของท่านยืมเงินเพื่อเอาดอกเบี้ย ไม่ว่าดอกเบี้ยเงินกู้ หรือดอกเบี้ยเครื่องบริโภค หรือดอกเบี้ยของสิ่งใดๆที่ให้ยืมเพื่อเอาดอกเบี้ย ท่านจะให้คนต่างชาติยืมเพื่อเอาดอกเบี้ยก็ได้ แต่สำหรับพี่น้องของท่าน ห้ามให้ยืมเพื่อเอาดอกเบี้ย เพื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่ท่านในทุกสิ่งซึ่งท่านทำ ในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะเข้ายึดครองนั้น เมื่อท่านบนต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านอย่าล่าช้าในการแก้บน เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเรียกเอาจากท่านเป็นแน่ และท่านจะมีบาป ถ้าท่านงดไม่บน ท่านก็จะไม่มีบาป ท่านจงระวังที่จะทำตามถ้อยคำที่ออกจากริมฝีปากของท่าน ตามที่ท่านได้สมัครใจบนต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งท่านสัญญาด้วยปากของท่านแล้ว เมื่อท่านเข้าไปในสวนองุ่นของเพื่อนบ้านของท่าน ท่านจะรับประทานผลองุ่นให้อิ่มหนำตามที่ท่านปรารถนาก็ได้ แต่ห้ามใส่ในภาชนะของท่านไป เมื่อท่านเข้าไปในนาของเพื่อนบ้านของท่าน ท่านจะเอามือเด็ดรวงข้าวมาก็ได้ แต่ท่านจะใช้เคียวเกี่ยวข้าวของเพื่อนบ้านของท่านไม่ได้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 24 กฎหมายเรื่องการสมรสและการหย่า เมื่อชายคนใดเพิ่งมีภรรยาแต่งงานกับนาง และต่อมานางไม่เป็นที่โปรดปรานของเขา เพราะเขาพบว่านางมีสิ่งน่าอาย ดังนั้นเขาจึงทำหนังสือหย่าใส่มือของนาง แล้วไล่ออกจากบ้านของตนไป และนางก็ออกจากบ้านของเขา แล้วไปเป็นภรรยาของชายอีกคนหนึ่ง และสามีคนหลังนี้เกลียดชังนาง จึงเขียนหนังสือหย่าใส่มือนาง แล้วไล่นางออกจากบ้าน หรือถ้าสามีคนหลังนี้ที่ได้นางเป็นภรรยาถึงแก่ความตาย สามีคนเดิมที่ได้ไล่นางไปนั้น จะรับนางที่มนทินแล้วมาเป็นภรรยาอีกไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระยาเวห์อย่านำความบาปมาสู่แผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านให้เป็นมรดก กฎหมายเบ็ดเตล็ด เมื่อชายคนใดเพิ่งมีภรรยา อย่าให้ผู้นั้นออกไปกับกองทัพ หรือมอบงานอย่างใดแก่เขา ให้เขาอยู่บ้านปีหนึ่ง เพื่อเขาจะให้ภรรยาซึ่งเขาได้มานั้นมีความสุข ห้ามผู้ใดยึดโม่หรือหินโม่ลูกบอลไว้เป็นประกัน เพราะสิ่งที่ยึดเป็นประกันนั้นเขาใช้เลี้ยงชีพของเขา ถ้าชายคนใดถูกจับได้ว่าลักลอบเอาพี่น้องคนอิสราเอลคนหนึ่งคนใดไปใช้เป็นทาสหรือขายเสีย ขโมยคนนั้นจะต้องตาย ดังนั้นท่านจะกำจัดความชั่วเสียจากท่ามกลางท่าน จงระวังเรื่องโรคเรื้อน จงระวังที่จะทำทุกสิ่งตามคำชี้แจงของพวกปุโรหิตคนเลวี ดังที่ข้าพเจ้าได้บัญชาพวกเขาไว้ ท่านจงระวังที่จะทำตามอย่างนั้น จงระลึกถึงสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงทำแก่มิเรียม ตามทางเมื่อท่านทั้งหลายออกจากอียิปต์ เมื่อท่านให้พี่น้องยืมสิ่งใด ห้ามเข้าไปในบ้านของเขาและยึดของประกันของเขา ท่านจงยืนอยู่ภายนอก และคนที่ยืมนั้นจะนำของประกันออกมาให้ท่านเอง ถ้าเขาเป็นคนยากจน ห้ามเอาของประกันนั้นเก็บไว้จนข้ามคืน เมื่อดวงอาทิตย์ตก ท่านจงเอาของนั้นมาคืนให้เขา เพื่อเขาจะมีของคลุมตัวเมื่อเวลานอน และอวยพรแก่ท่าน และจะเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ห้ามกดขี่ลูกจ้างที่เป็นคนยากจนและขัดสน ไม่ว่าเขาจะเป็นพี่น้องของท่าน หรือคนต่างด้าวผู้อยู่ในแผ่นดินภายในเมืองของท่าน ท่านจงจ่ายเงินค่าจ้างวันนั้นให้แก่เขาก่อนดวงอาทิตย์ตก เพราะเขาเป็นคนยากจน และมีใจจดจ่ออยู่ที่ค่าจ้างนั้น เกรงว่าเขาจะกล่าวหาท่านต่อพระยาเวห์และจะเป็นความบาปแก่ท่าน อย่าให้บิดารับโทษถึงตายแทนบุตรของตน หรือให้บุตรรับโทษถึงตายแทนบิดาของตน ให้ทุกคนรับโทษถึงตายด้วยบาปของตนเอง ห้ามบิดเบือนความยุติธรรมของคนต่างด้าว หรือของลูกกำพร้า และห้ามรับเสื้อผ้าของหญิงม่ายไว้เป็นประกัน แต่จงระลึกว่าท่านเคยเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ และพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงไถ่ท่านออกจากที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงบัญชาท่านให้ทำเช่นนี้ เมื่อท่านเกี่ยวข้าวในนาของท่าน และลืมฟ่อนข้าวไว้ในนาฟ่อนหนึ่ง ห้ามกลับไปเอามา ให้เป็นของคนต่างด้าว ลูกกำพร้าและแม่ม่าย เพื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่กิจการทั้งสิ้นแห่งมือของท่าน เมื่อท่านฟาดต้นมะกอก ท่านอย่าเก็บที่กิ่งเดิมซ้ำอีก ให้เหลือไว้สำหรับคนต่างด้าว ลูกกำพร้าและแม่ม่าย เมื่อท่านเก็บผลจากสวนองุ่นของท่าน อย่าไปเก็บเล็มอีก จงเหลือไว้สำหรับคนต่างด้าว ลูกกำพร้าและแม่ม่าย จงระลึกว่าท่านเคยเป็นทาสอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงบัญชาท่านให้ทำเช่นนี้